คนเราเนี่ยนะคะพออายุเปลี่ยนภาระทางการเงินเปลี่ยนเงื่อนไขเปลี่ยนสถานภาพเปลี่ยนแผนการเงินก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะ Wealthy DIY ครั้งนี้เราก็ยังอยู่กับคุณวิวรรธน์เหมนทารบนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อคราวที่แล้วเนี่ยสี่สิบล้านนี่เหมือนเป๊ะแล้วนะคะลงตัวแล้วแผนการเงินออกแบบมาอย่างดีแต่จู่ๆมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนค่ะเดี๋ยวมาถามคุณวิวรรธน์กันว่าทำไมต้อง
ครับ
มีเหตุต้องเปลี่ยนแผนการเงินอีกรอบนึงคะ
ก็แต่งงาน แต่งงานมีภรรยานะครับ เมื่อหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา
อืม
ครับ ก่อนหน้านั้นก็เป็นหนุ่มปาร์ตี้ party man นะครับก็ใช้ชีวิตแบบหนุ่มโสด
ปาร์ตี้แมน <laughs> อ่า
นะครับ หนุ่มโสดมาอะไรเงี้ยครับ
โอ้นี่โสดมายันสี่สิบกว่าเลย
ก็นานนะครับ <laughs> ครับ แล้วก็วางแผนอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ก็มาพอมาแต่งงานเสร็จปุ๊บก็ก็แผนเริ่มเปลี่ยน
อืม
เพราะว่าจะมีคนอีกคนหนึ่งแก่ไปกับเรา
ใช้แผนเดิมไม่ได้
ใช้แผนเดิมถ้าถ้าเกิดใช้แผนเดิมได้ต้องต้องแยกกันกิน
คิดว่าตอนนั้นได้ไหม คือสี่สิบล้าน
แยกกันกินแยกกันอยู่
เธอเอาไปยี่สิบฉันมายี่สิบใช่ไหม
คงลำบากฮะ แยกกันกินแยกกันอยู่ เมื่ออาจจะมีการตบตีกันตอนแก่
แต่บางบ้านอาจจะพอนะบางบ้านบอกสมมุติว่าฉันกะว่าใช้เดือนละสองหมื่นอาจจะพอไงใช่ไหมแต่คุณวัดบอกไม่พอ
<laughs> ครับ ครับ ครับฮะ ครับ ก็คือพยายามมองมองเป้าสูงอะครับ เพราะว่าก็คือคือยิ่งยิ่งเรื่องที่เราอายุจะเริ่มเยอะขึ้นตอนปลายแล้วเราวันนั้นเราหารายได้ไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ
คือวันที่อายุหกสิบเนี่ยเป็นวันที่เราความสามารถในการสร้างรายได้เราเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
อืม อืม
หรือถ้าเกิดยิ่งเราเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยเนี่ยยิ่ง
ค่ะ อืม
ยิ่งลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคิดตรงนั้นเนี่ยจะคิดค่อนข้างจะระมัดระวังมาก
อืม อืม
นะครับ คราวนี้ก็มองว่าถ้ามีภรรยาเข้ามาก็อ่ะโอเคแชร์สักครึ่งหนึ่ง
ตอนนั้นเอามาโมใหม่หมดเลย
ครับ
modify ใหม่
ครับ modify ใหม่อ่ะบ้านอยู่ด้วยกันได้
อืม บ้านได้
อ่ารถใช้ด้วยกันได้
อ่า
คนขับรถใช้ด้วยกันได้ ไปไหนมาไหนด้วยกันใช่ไหมครับอ่ะหาหมอนี่คนละคนละเรื่องละแต่ว่าป่วยคนละโรค
อ่า ค่ะ อ่าไม่ได้อืม
นะครับ เรื่องของเอ่อคนดูแลอ่ะคงจะใช้ด้วยกันไม่ได้ละอาจจะต้องต้องแยกกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าอาจจะเจ็บป่วยพร้อมกันอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
พอทำตัวเลขไปมาเนี่ยมันก็อืมเบิกบวกมาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก
อืม
สี่สิบ ก็เป็น หกสิบ
หกสิบ
ครับ แต่วันที่หกวันที่คิดหกสิบเนี่ยยี่สิบทีหลังเนี่ยมันมามันเหลือเวลา
อ่า
สิบห้า ปีในการออม
ค่ะ
วันที่เราคิดตอน สี่สิบ มันมี ยี่สิบ ปีในการออม เพราะเราคิดตอนอายุ
ค่ะ
สี่สิบ
อ่า
แต่ว่าตัวหลังเนี่ยมันเหลือ สิบห้า ปี เหลือ สิบสิบสี่
อืม
ปี ไม่ถึง สิบห้า ปีดี
ระยะเวลาน้อยลง
เพราะ ระยะเวลาน้อยลง แต่เราก็คิดว่าเอออัตราและอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม เพราะว่าคงไม่กล้าไม่กล้าที่จะไปเป็น
ค่ะ
สิบห้า
อืม
หรือถ้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็น้อยไป มันมันต้องใช้ก้อนเยอะ
อืม อืม
ครับ มันก็ทำให้ต้องเพิ่มตัวตัวตั้ง
ค่ะ
ก็คือตัวเงินก้อนที่ต้องใส่ลงไป
อืม
นะครับ แต่ว่าก็โชคดีว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการสะสมเงินไว้บ้าง
อ่า
นะครับก็เลยเริ่มเริ่มใส่เข้าไป ก็ต้องมีเงินอีกก้อนหนึ่งเข้ามา
อืม
ก็ประมาณสัก
อืม
ห้าหก ล้านบาทนะครับ
อ่า
เพื่อจะใส่เข้าไปแล้วก็สะสมไป สิบห้า ปี
ค่ะ
นะครับ เพื่อให้เงินก้อนนี้มันกลายเป็นประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท
อ่า
ครับฮะ
เบ็ดเสร็จแล้วพอมีภรรยาปุ๊บ
ครับ ครับ
เป็นหกสิบละ
ครับฮะ
คิดว่าพอถึงสำหรับสองคน แปดสิบ
คือคือแล้วแล้วเผอิญภรรยาทำทำทำงานด้วย
อืม
ภรรยาเป็นเภสัช
ค่ะ
ทำงานด้วยมีรายได้ด้วย
ค่ะ
นะครับก็ก็ยังคุยกับกับน้องเขาว่ากับแฟนว่าเออเก็บเงินเองด้วยนะ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับคือคือเราเราเก็บไว้ให้เราเก็บไว้ให้
อุ๊ย อุ๊ย เก็บเองด้วยนะฉันก็เก็บให้เธอใช่ไหมเธอเก็บเองด้วย
เก็บเองด้วย เก็บให้เราก็เก็บให้อะไรเงี้ยครับเราก็เก็บให้เราเป็นห่วงเราก็ดูแล
ค่ะ
แต่ว่าตัวตัวแฟนก็ต้องเก็บเองด้วย
อ่า
นะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเธอก็ฝากเงินแบงค์นะครับ
อืมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะ
ครับ
การอยากรู้ว่า
ครับ
หกสิบ เนี้ย
ครับ
เธอมีส่วนออกแบบไหมคะว่า เออนะ ช่วยการคิดเอาสองคน หกสิบ หรือว่าคุณวัดดีไซน์เองหมด
ครับ แฟนแฟนเป็นคนไม่ชอบเรื่องตัวเลขนะแต่ว่าเป็นคนที่เชื่อใจเรา
อ่า ค่ะ
ในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเรื่องเงินเรื่องทองเพราะฉะนั้นไม่มีส่วนเลยในการออกแบบครับผมเผด็จการเรียบร้อย
อืม อืม อืม
<laughs> รวบเรียบร้อยว่าตัวเลขนี้เป็นการดีไซน์โดยเราเอง
<laughs> ไม่แต่โอนะใช่ไหมโอนะ
ครับ
ผู้หญิงเจอเออ
ครับ
วางแผนให้เสร็จเลยอะไรเงี้ยดีอีกอย่างหนึ่งถ้าจะเก็บให้ด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
จบเลย
ฮะแต่ก็เป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ยฮะก็อยู่ด้วยกันบ้านเดียวกันมาตรฐานเดียวกันก็ก็ไม่เกิดความว่าเออวันนั้นนะเออเรามีคนขับรถเขานั่งรถแท็กซี่อะไรเงี้ยก็ก็ไม่ใช่ feeling นั้นก็คือทุกอย่างวางแผนว่าเอออยู่ด้วยกันบนบนบนก้อนนี้
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ ค่ะอืมเมื่อ
ครับ ครับ
เมื่อสักครู่บอกว่าอ่าไม่ชอบตัวเลข
ครับ
แล้วเขาก็รู้จักแต่เงินฝากอะไรเงี้ยอืม
ครับ ส่วนใหญ่เขาก็ฝากเงินแบงก์ทั่วไปอะครับดอกเบี้ยเงินฝากประจำก็ก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าถ้าเกิดต้องการอะไรที่มันด้วยด้วยวัยอะครับเผอิญอายุห่างกันสิบสองปีแฟนอายุน้อยกว่านะครับด้วยวัยที่ยังมีรับความเสี่ยงได้มากกว่า
อืม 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 ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เป้าหมายทางการเงินก็ไม่จำเป็นต้องต้องมา challenge เหมือนผมแล้วเพราะว่าผมวางไว้แล้วไปให้แล้วก็เลยมองว่าเออถ้างั้นน่าจะเอาไปซื้อเป็นกองทุนหุ้นนะคือคือเรามีประสบการณ์ในกองทุนหุ้นไงฮะ
ค่ะ ค่ะ อื ม รุ่นพี่แนะนำ <laughs> เออ
ครับก็ก็แนะนำไปว่าไปซื้อเป็นกองทุน แรกๆนะครับที่คบกันตอนเป็นแฟนก่อนยังไม่ได้แต่งงานกันก็แนะนำ
อืม อืม
แล้วแล้วน้องเขาไปซื้อกองทุนเขาก็ได้เงินกลับมาเร็ว
อืม ค่ะ
สามเดือนหกเดือนได้เงินกลับมาแล้วรู้สึกตัวเองได้เยอะกว่าที่ฝากแบงค์
จากเดิมฝากแบงก์อย่างเดียว
นะครับ ครับ
โลกของฉันมีแต่แบงก์ตอนนี้
ครับฮะ
มีกองทุนละ
ฮะได้กลับมาก็เริ่มเชื่อ
แต่โดยรวมๆเนี้ยแผนการเงินหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะไหม
ครับ ครับ
การหมายถึงว่า
ครับ
ประกันอาจจะต้องมีเพิ่ม option โน่นนี่ไหมหรือว่าอะไรยังไง
คือคือมานั่งมานั่งคิดดูตอนแรกก็นอนมองเรื่องประกันชีวิตก็นั่งคิดเอ้ยต้องซื้อประกันชีวิตเพิ่มไหมเพราะถ้าเกิดเราไม่อยู่แล้วเขาทำยังไงก็นั่งมองเออไม่จำเป็นละเพราะว่าที่ไม่ต้องซื้อประกันชีวิตเพราะว่าเออเรามีเงินก้อนอยู่ก้อนหนึ่งของ
อืม ค่ะ
saving เรามีของเราด้วย
อืม อืม
มีของมีของเขาด้วยที่ที่อยู่กับเรา
อืม
นะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นอะไรไปวันนี้
อืม
นะครับเขายังมีรายได้อยู่
ค่ะ
ทำงานอยู่เขาก็อยู่รายได้ตรงนั้นแต่ว่าอนาคตเขาทั้งหมดเนี่ยก็คือมีเงินก้อนนี้ที่สะสมไปเรื่อยๆ
อ่า ค่ะ อืม
ถึงวันหนึ่งเมื่อเขา retire
ค่ะ
อ่าหกสิบอะไรเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเงินก้อนนี้ซึ่งเขาสามารถจะสามารถจะใช้ได้ฮะ
อืม อืม
ซึ่งเขาจะใช้อยู่คนเดียวด้วยซ้ำไปไม่มีผมมาช่วยใช้
<laughs>
นะ <laughs> ครับก็เลยก็เลยมองว่าโอเคไม่ต้องซื้อประกันชีวิตในในกรณีนี้เพราะว่าเขามีรายได้ได้แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีรายได้อันนี้อีกโจทย์หนึ่ง
อืม อืม อ่า
เพราะถ้าเกิดเขาไม่มีรายได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องมองว่าต้องมีเงินก้อนหนึ่งไว้ให้เขาใช้
อ่า ใช่
ในในวันนี้จนกระทั่งเงินก้อนที่สะสมเนี่ยก็คือสมมติว่าเขาอายุเอ่อสามสิบห้า
อืม
สามสิบห้าต้องมีให้เขาใช้ยี่สิบห้าปี
อืม
จนกระทั่งหกสิบ
ค่ะ
ต้องมีเงินก้อนหนึ่งอันนี้ก็อีกโจทย์หนึ่งถ้าเกิดภรรยาไม่ทำงาน
อืม
ก็ต้องมีเงินให้เขาใช้ยี่สิบห้าปีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาใช้ปุ๊บก็ต้องมีเงินอีกก้อนที่เราสะสมตอนนี้เนี่ยก็คือให้เขาใช้ต่อจนเขา let's say แปดสิบ
อา
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเอา ยี่สิบห้า ปีนะครับมาคำนวณว่าเขาใช้เท่าไหร่
ค่ะ อืม
แล้วทำผมผมเสนอว่าถ้าเกิดใครที่มีภรรยาไม่ได้ทำงาน แล้วตัวเองตัวเองอยากจะดูแลนะครับข้างหลังให้สบายนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วตัวเองก็ไม่ไม่มีไม่ไม่เรียกว่าไม่ได้สร้างภาระอะไรให้ใคร
อืมอืม
นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาแต่งงานแล้วบางคนก็จะให้ภรรยาออกจากงาน
โอ้ จริงมีหลายบ้านอืม
แล้วก็มาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะเลี้ยงดูภรรยาได้อันนั้นคือเงื่อนไขปกติ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดตัวเองไม่เป็นไรไปก็ไม่เป็นไรก็เลี้ยงไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดตัวเองไม่อยู่ขึ้นมาเนี่ยนะครับภรรยาออกจากงานมาเนี่ยโอกาสที่หายไปสามปีห้าปีเนี่ยเวลากลับไปทำงานใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนไป
อา อืม
มันจะไม่เหมือนเดิมวัยที่เปลี่ยนไปอะไรที่เปลี่ยนไปเนี่ยความเสี่ยงเขามากขึ้น
ค่ะ อา
นะครับมันก็ต้องซื้อประกันไว้ก้อนหนึ่ง
อืม
อันนี้แหละครับคือคือที่มาของถ้าเกิดจะมีประกันชีวิต
ใช
นะครั่บแต่เผอิญว่าผมก็โชคดีว่าภาระผมน้อยลงเพราะภรรยาทำงาน
อาแต่ถ้าเมื่อไหร่ออกจากงานนี่
นะครับฮะ อ่าถ้าออกจากงานก็ต้องมีก้อนหนึ่งจริงๆฮะต้องมีต้องมีครับ
แล้ว เห็นไหมต้อง พออะไรเปลี่ยน เปลี่ยนปุ๊บ ต้อง
ต้องเปลี่ยนตลอดครับ
ต้องโมแผนตลอดใช่ไหมคะ?
ฮะคราวนี้มันมันอยู่ที่วิธีครับถ้าเกิดเราคิดว่าเราเป็นผู้นำครอบครัว
ค่ะ
นะครับในบทบาทที่เป็นผู้นำครอบครัวเนี่ยเราก็ต้องวางทั้งหมดไว้
อืม อื
นะครับแล้วถ้าเกิดเราต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็ต้องอีกโจทย์หนึ่งนะฮะคือคือมันต้องต้องดูตรงนี้ว่าดูแลอะไรบ้างนะครับเราก็ต้องเป็นคนที่วางทั้งหมดเอาไว้แล้วก็ต้องเสียสละตัวเองที่จะกินน้อยหน่อยหรือทำงานมากขึ้น
ม อาใช่ไหมอืม ค่ะ ค่ะ เออ
ครับ
หรือวันหนึ่งนะคะ
ครับ
สมมุติว่าคุณวัดเกิดมีลูกขึ้นมา
ครับ
แผนการเงินเปลี่ยนอีกนะคะ
ครับ ครับก็เปลี่ยนครับก็เปลี่ยนฮะเพราะว่าลูกเนี่ยจะไม่มีรายได้เลย
ถูกไหมคะก็ต้องเปลี่ยน อืม
นอกจากไม่มีรายได้แล้วไม่มีรายได้แล้วเนี่ยนะครับยังมีรายจ่าย
อืม
อีกนะครับที่มีอีกจนกระทั่งเขาเติบโตเนี่ยนะครับยี่สิบปียี่สิบห้าปีแล้วแต่เราจะดูแลว่าถึงไหนอันนี้ครับก็ก็จะมีโจทย์เพิ่ม
อืม อืม ค่ะ อืม
ครับ
กันเคยสัมภาษณ์คนหนึ่งเขาบอกว่าเวลามีลูกคนหนึ่งนะเตรียมเงินไว้เลยอย่างน้อย
ครับ
สี่ล้าน จนกว่าจะจบอะ
อืม
นี่ต้องมานั่ง ใช่ไหม
<laughs> ครับ
นี่ถ้ามีต้อง
ก็เขามีคิดไว้คร่าวๆไว้มีคิดคร่าวๆไว้แต่ต้องดูต้องขยับอะไรเงี้ยครับก็มีมีเริ่มมีคิดคร่าวๆแล้วครับ
ขยับแผนอีกรอบ อืม อืม แต่แน่นอนภาระตามมา
ครับก็วางแผน ครับครับมีภาระตามมาแน่นอนนะ
ถูกไหมคะ อืม
จะเรียกภาระผมอาจจะไม่ใช่เรียกว่าอะไรเรียกเป็นเรียกเป็นโมเดลเปลี่ยนแล้วกันนะครับโมเดลเปลี่ยนแล้วกันนะแล้วก็ก็เป็นเรื่องที่ถ้ามีลูกเนี่ยก็คือเราก็เลี้ยงคือเราก็มีหน้าที่ในการที่จะดูแลเขาจนกระทั่งเขาเติบโตแล้วเขามีรายได้
อาโมเดลเปลี่ยนอา อืมอืม
อันนี้เพราะว่าเราเราให้กำเนิดเข้ามาเราก็ต้องรับผิดชอบเขาจนถึงอาจจะสักยี่สิบปีแรกหรือยี่สิบห้าปีแรก
อืม ค่ะ อาก็ต้องเรียกว่าจนจบปริญญาโท
ครับ ครับ
ปริญญาเอกแหละ ถูกไหมคะที่
อาจจะครับประมาณนั้นฮะหรืออาจจะจบตรีจบโทอะไรเงี้ยนะฮะไม่ต้องถึงเอก
อืม ค่ะ อา ไม่ต้องถึงเอก แต่แน่นอนก็คือพออย่างที่กันเกริ่นไปเมื่อตอนต้นรายการคือเปลี่ยนหมดเลยใช่ไหมคะทุกหมด
ครับ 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 ครับฮะ
ตอนนี้เตรียมโมเดล
ก็เริ่มเริ่มมีคิดคิดไว้แล้วครับฮะแล้วแล้วมันจะต้องเป็นช่วงๆมากเลยนะครับถ้ามีลูกเนี่ยการวางเนี่ยผมคิดว่าถ้าถ้าเกิดใครไม่มีความรู้ทางการเงินนะครับ
ค่ะ อืม อืม
น่าจะปรึกษาคนที่มีความรู้ทางการเงินเรื่องของอัตรา
ค่ะ
อัตราผลตอบแทนเพราะมันจะมี
อืม
factor เยอะเพราะว่าเอ่อก่อนเข้ามหาวิทยาลัยตอนก่อนเข้าเรียนหนังสือ ก็หกปีแรกก็ก็คอร์สหนึ่งนะครับมัธยมก็อีกต้นทุนหนึ่ง
อืม อา ใช่
มหาวิทยาลัยก็ต้นทุนหนึ่งนะครับเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆก็เปลี่ยนแปลงตามไปนะครับคราวนี้ผมกลับมาว่าที่ผมวางไว้สี่สิบ
ค่ะ อืม อืม
หกสิบเนี่ยผมลืมเรียนคุณกันไปตัวหนึ่งว่าจริงๆวันนั้นมีเงินเฟ้อด้วยถ้ามองถ้ามองเงินเฟ้อไปอีกไปอีกประมาณยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยสิบห้าปีข้างหน้าเนี่ยมีเงินเฟ้อด้วยคราวนี้เนี่ยผมผมถอดเงินเฟ้อออกเพราะผมคิดว่าไอ้เงินก้อนที่ผมมีสี่สิบวันนั้นน่ะ
อ๋อ สำคัญ เออ ค่ะ ค่ะ อืม
วันข้างหน้าเนี่ยมันจะออกดอกออกผลคือผมไม่ได้ใช้ปีเดียวสี่สิบล้าน
ค่ะ
ไอ้เงินสี่สิบล้านเนี่ยผมใช้ยี่สิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ยปีแรกเนี่ยไอ้เงินสี่สิบล้านเนี่ยผมจะใช้แค่ล้านเดียวสองล้านผมเหลือสามสิบกว่าล้านไอ้ตัวนี้จะมีดอกผล
อา อืมอืม อืม ค่ะ
ของเงินก้อนนี้ออกมาปีที่สองก็จะมีดอกผลใช้ไปเรื่อยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวดอกผลที่มันได้มาเนี่ยวันนั้นเนี่ยเราคงจะฝากแบงก์ละ
อืม อืม
วันที่อายุเยอะแล้วเนี่ยเราคงไม่ซื้อกองทุนเราคงไม่ทำอะไรละ
ค่ะ ลดลดความหวือหวาลงอืมค่ะ
ลดความเสี่ยงลงแล้วครับก็คงเพราะว่าวันนั้นเราไม่มีไม่มีเอ่อความเสี่ยงเรียกว่าไม่ไม่สามารถจะรับความเสี่ยงอะไรได้แล้ว
ไม่ควรดีกว่าเนาะไม่ควร
ไม่ควรแล้วครับ
อืม
ก็คงจะฝากแบงก์
ค่ะ
ประจำหรือฝากซื้อพันธบัตรรัฐบาล
อืม
ซอยซอยเงินออกไปนะครับสี่สิบล้านเนี่ยอาจจะซอยสักสิบล้าน
ๆ อืม
ซื้อพันธบัตรรัฐบาลสิบปี
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับอีกห้าล้านซื้อสักห้าปี
อืม อืม
นะครับอีกสักห้าล้านซื้ออีกสักห้าปีอะไรเงี้ยนะครับทยอยทยอยไปก็เดี๋ยวต้องมาบริหารสัดส่วนทางการเงินแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเวลานั้น
อืม อืม อืม
ว่าอัตราอัตราผลตอบแทนแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็ฝากเป็นเงินสดและเป็นดอกเบี้ยไว้ไอ้ดอกผลทั้งหมดที่เข้ามาเนี่ยผมคิดว่ามันจะครอบคลุมไอ้ไอ้เงินเฟ้อที่มันจะขึ้นไปสิบห้าปีข้างหน้า
ค่ะ อืม
ครับ
โดยรวม ๆ กันอยากรู้ว่า
ครับ
เวลามีครอบครัวปุ๊บ
ครับ
จะแค่ภรรยาหรือลูกตามมาอะไรก็ตาม
ครับ
ความหวือหวาความผาดโผนในการลงทุนมันต่างกันเยอะไหมคะ?
ผมว่าเอ่อถ้าเกิดภรรยาไม่ได้ทำงานแล้ววางแผนจะมีลูกนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยวางแผนก่อน
อืม อืม
สะสมเงินก่อนเนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็ต้องเบาลง
อืม
<laughs> นิดนึงคือคือถ้าเกิด
ลด ลดสปีดลง
ลด speed ลงนะครับคืออาจจะต้องบริหารความเสี่ยงสร้างโมเดลที่มันมีความเสี่ยงที่มันมันต่ำลงคือแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยการใช้จ่ายต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับใช้จ่ายเนี่ยก็ต้องใช้จ่ายในมุมมองที่เป็นใช้จ่ายในลักษณะที่ว่านี่ผมคิดเองนะครับในกรณีที่ว่าเมื่อแย่สุดๆแล้วเนี่ยขายกินได้
เออ ค่ะ อืม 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 อืม
ขายกินได้คือคิดไปไกลอะคิดเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
นะเช่นเอ่อไม่ใช้กับรถเยอะ
อืม
พอรถยนต์เนี่ยมันมีค่าเสื่อมราคาเยอะมาก
อืม
ยิ่งเวลาผ่านไปเวลาผ่านไปเนี่ยรถมันจะด้อยค่าลงไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดลงกับพวกเป็นบ้าน
ค่ะ
ซื้อบ้านอยู่
อา
ก็บ้านมันจะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือทรัพย์สินอะไรก็ตามแต่ที่ลงทุนไปหรือซื้อซื้อใช้จ่ายไปเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็พยายามอะไรที่มันแบบว่ามันมันไม่มีความด้อยค่าต่ำๆฮะอันนี้ฮะก็ก็จะเป็นตัวช่วยได้
อืม อืม ค่ะแต่โดยรวม
ครับ
ๆ ก็ต้องลดมาใช้เกียร์สาม
ฮะ ธรรมดา
บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ธรรมดาธรรมดาชีวิตก็ก็ก็ปาร์ตี้น้อยลง
ใช่
ฮะปาร์ตี้น้อยลงนะครับก็ใช้เงินน้อยลง
อืม
นะฮะใช้เงินน้อยลงมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นจริงๆที่สำคัญเลยคือต้องแข็งแรงต้องดูแลสุขภาพตัวเอง
อืม ค่ะ
คือต้องทำให้ให้ตัวเองเอ่อคือคือถ้าเกิดคิดจะวางแผนยาวๆเนี่ย
อา
ต้องต้องดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สุขภาพเนี่ยไม่ใช่เรื่องเงิน
อืม
นะครับแต่เป็นตัวใช้เงิน
ค่ะ
นะครับถ้าดูแลสุขภาพดีก็จะใช้เงินน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แหมเราคุยกันมาเนาะตั้งแต่ครั้งที่แล้วเห็นพัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะเรื่องแผนการเงินจากไม่ได้เริ่มต้นวางอะไรเลย
ครับ ครับ ครับ
พอมาเริ่มวางปุ๊บ ลงตัวปุ๊บ เปลี่ยนอีก
ครับ
modify ขัดสีฉวีวรรณแผนการเงินใหม่ เดี๋ยวมีลูกนะคะ เปลี่ยนแผนอีกค่ะ เตรียมโมเดลไว้แล้วนะคะ
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงเคล็ดลับกลยุทธ์การลงทุน
ครับ
ที่โดยส่วนตัวของคุณคุณวิวรรธน์เลยนะคะ ว่าจะมีเคล็ดลับอะไรเคล็ดลับอะไรมาบอกเรากันบ้าง
ครับ